อืม เอานี่อืม
นี่ตกใจหมดเลยนะ
ฉันสิตกใจทั้งครอบครัวเธอทำฉันกลัวนี่ครอบครัวแบบไหนกันเนี่ยพวกเธอมาทำงานผิดด้านแล้วล่ะไปทำงานด้านบริษัทนักสืบเอาดีกว่ามั้งพวกเธอนี่สืบค้นเก่งจริงๆเลยฉันแอบมานะกินนี่ซะ
นี่อยากจะอยู่บ้านฉันเองนี่นา ก็กินไปสิ แล้วได้กินอะไรบ้างไหมฮะ
ไม่ ฉันอดอาหาร อดให้โรชนี ก็แค่หวังปาฏิหาริย์ หวังว่าโรชนีจะกลับมา ฉันเสี่ยงไม่ได้
ถ้าเธออดอาหารในที่รักเธอได้นะ ฉันก็ทำได้เหมือนกัน
นี่บ้าหรือไง นี่ไม่ใช่เวลามาอดอาหารนะ เพราะว่าถ้าเธอไม่กินแล้วลูกในท้องของเธอเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างลองคิดดูสิกินซะ
ลูกไม่เป็นไรหรอกนะ เขาเน่ะอดเพื่อพ่อของเขาได้แน่นอน และไม่ว่ายังไงฉันก็จะอดอาหารให้เขา ฉันมั่นใจว่าฉันจะเจออาราฟอย่างแน่นอนเลยล่ะ ปัญหาของเราจะดีขึ้นนะ สิทธิ์เอ่อ ทำไมไม่พาฉันไปโรงพยาบาลไปเจออาราฟล่ะ ขอแล้วนะ ฉันอยากจะออกจากศีลอดหลังจากเจอเขาอะ ได้โปรด
ก็ได้ แล้วเราจะให้ใครกินดี นี่ฟรอัญญา นี่คือพ่อแม่ของอารับอารับอยู่ห้อง ไอ ซี ยู ที่ด้านหลังพวกเขานั่น เราจะต้องหาทางเข้าไป รอนี่ก่อนนะฉันจะเบี่ยงเบนความสนใจ อืม
อุ๊ย หืม ใครปามา อีกแล้ว นี่คุณไม่อายได้ยังไงน่ะ
อืม
แกล้งฉันอยู่ได้
พูดอะไรนะครับลูกผมอยู่ห้อง ไอ ซี ยู ผมจะไปทำแบบนั้นทำไมเล่า
นี่คุณแกล้งฉันไม่หยุดเลยนะน่ารำคาญจริงๆเลยฉันน่ะทำงานอยู่แต่ว่าเขาน่ะปากระดาษใส่ฉันอยู่ได้น่ะน่ารำคาญจริงๆเลย
อะไรกันเนี่ย นี่ฟังนะฉันว่าเข้าใจผิดกันแล้วล่ะเขาอ่านเอกสารอยู่ลูกชายเราป่วยเราไม่มีอารมณ์มาเล่นหรอกนะคุณคิดว่าเขาจะหยอกคุณทำไม
นี่เขาก็ดูเป็นคนดีอยู่หรอกนะแต่ว่าทำแบบนี้ได้เหรอ
นี่คุณ
เราห่วงมากแล้วเราจะแกล้ง
เฮ้ย
หยุด
ทำไม
เขา
พูดได้
เล่า
ดูซื่อก็จริงนะแต่ว่าเขาน่ะทำ
แล้วนะ อะไรกันเนี่ยฮะ
นี่
จริง
มาโทษกันได้ยังไงเนี่ย
ทำไมคุณถึงพูดแบบนี้เล่า
ๆนี่เขาปากระดาษใส่ฉันนะ
ใจเย็นๆนะ
ฉัน
นี่หยุดพูด
นี่ผมนั่งอยู่
น่ะเห็นเขาทำมาตั้ง
ได้แล้วนะคะ
เฉยๆนะผมจะทำแบบนั้นทำไมเล่า
นานแล้วแต่ว่าฉันไม่อยากจะพูดอะไรน่ารำคาญมากเลยนี่
นี่พอได้แล้วนะ
นี่คุณ
อย่ามาแก้ตัวนะ
อย่ามากล่าวหากันแบบนี้นะ
เลิกใส่ร้ายได้แล้วนะ
นี่ ฉันไม่ได้กล่าวหาคุณนะ
ผมไม่ได้ทำ
อาราฟ
นิวไม่ต้องรีบหรอกนะเราน่าจะเช็คทุกอย่างเสร็จพรุ่งนี้
แม่อย่าวางใจสิแม่จะต้องตรวจให้พร้อมก่อนนะ
อาราฟ อาราฟ ตื่นขึ้นมาสิ อาราฟ ฉันฉันมาหาเธอแล้วนะ อาราฟ ตื่นขึ้นมาสิ ขอโทษนะฉันขอโทษอาราฟ อาราฟตื่นขึ้นมา ฉันผิดเองอาราฟ ให้อภัยฉันด้วยนะ ฉันคิดว่าเธอทิ้งฉันไป ฉันโง่เองแหละ เธอรู้ไหมฉันพยายามฆ่าตัวตายด้วย ฉันไม่รู้ว่า เธอสภาพจะเป็นแบบนี้นะ อาราฟทุกอย่างจะต้องดีขึ้น เราจะกลับมาอยู่ด้วยกันนะอาราฟ เราจะอยู่ด้วยกันเข้าใจไหม เราจะกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งนึง
แม่ว่านะลูกออกจากศีลอดเถอะ
ไม่แม่มันสำคัญมาก
โอเค
แล้วทุกคนล่ะ
ยังจะมาเนียนอีกน่าเกลียดจริงๆเลย
นี่สามี
นี่คุณ
ทำก็
ฉันไม่ได้
ผม
ทำมาสิก็บอกว่า
ทำอย่างนั้นนะ
บอกว่าผมไม่ได้ทำยังไง
ยอมรับมาว่าทำ
นี่คุณ
เล่า
อ่ะก็แค่นั้นเอง
พูดได้ยังไงสามีฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
เออฉันลืมไปอย่างหนึ่งนะ อาราฟ ฉันท้องอาราฟ เธอจะได้เป็นพ่อคนแล้วนะ อาราฟเธอดีใจไหม อาราฟ ลูกของเราเนี่ยจะเกิดขึ้นมาแล้วนะ ทุกอย่างจะดีขึ้น เข้าใจไหมรีบๆหายด้วย รู้ไหมอาราฟฉันฉันอดอาหารให้เธอด้วยนะวันนี้ฉันรู้ว่าเธอจะต้องหายดีแล้วหลังจากนั้นเธอฉันกับลูก อาราฟ ฟังอยู่หรือเปล่า อาราฟเธอฟังอยู่ใช่ไหม รู้ไหมว่าฉันรักเธอ ฉันรักเธอนะอาราฟ
ยังจะแก้ตัวไม่เลิกอีก
อ๋อออกมาได้
นี่สามี
น่ารำคาญ
แล้วอัญญา
ฉันไม่ได้ทำ
เฉยๆ
มากเลย
จริงๆนะเนี่ย
ยังไงเล่า
คนเขาจะทำงาน
เลิกใส่ร้ายสามีฉันได้แล้วนะ
ยังจะมาแกล้งกันอีก
ผมไม่ได้ทำ
ไม่เห็นใจคนทำมาหากินเลย
เขาไม่ได้ทำจริงๆแม้ว่ามีเรื่องแปลกๆแล้วนะ
ใช่ แม่รอนี่ก่อนนะเดี๋ยวผมไปถามก่อน
ขยันแกล้งคนอื่นอยู่ได้
โอเคจ้ะ
คนเขาจะทำงาน
คนพวกนี้ทะเลาะกันต้องมีอะไรกันแน่เหรอ
ว่างงานนักหรือไง มาแกล้งคนอื่นเขาแบบนี้อะ
ใช่นี่
เออ
เออทำได้ยัง
ขอโทษ
น่าเบื่อ
ไงเนี่ยฮะ
ทีนะครับ
เออจะพึ่งได้ไหม
เข้าใจผิดแล้วนะเนี่ยฮะ
คุณไม่รู้เรื่องเหรอ ฉันบอกว่าเขาแกล้งไง ยังจะมาเข้าใจผิดอีก
เขาไม่ได้ทำจริงๆนะ
ยัง
ออกมาได้แล้วอัญญา
ยังจะแก้ตัวอีก
เธอจะต้องช่วยฉันออกจากศีลอดนะอาราฟ เธอทำได้ใช่ไหม
ผมจะไปถามพยาบาล
เออเดี๋ยวนะคะ เออนิว
ให้ตายเถอะ
นั่นแม่นี่นา
นี่นิว
นี่นิวมาทำอะไรเนี่ย
นิว พยาบาลมาแล้วนะจ๊ะ
โอ้ งั้นไปเถอะ
โอ้โห
อาราฟไว้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะ โชคดีนะ ฉันรักเธอ บาย
มานี่อัญญามาได้แล้ว อัญญามานี่ ทำอะไรอยู่เนี่ยทำไมใช้เวลามากนักฮะนิวมาแล้วเราแย่แน่ถ้าเขาเห็นเราตอนนี้ ไปเถอะไป
โอเค
ไป พิธีเสร็จแล้ว เอาละสามีป้อนน้ำให้ภรรยาได้ ออกจากศีลอดได้เลย
ฉันหิวมากเลย
เธอกินลาสกุล่าไปแล้วนี่
ทำอะไรหน่อยสิ
อืม
เราสนุกแน่งานนี้ มาดูว่าใครจะได้ให้น้ำใคร
โอ๊ยตายแล้ว
โอ้ตายจริง มีมีคนเปิดประตู <coughs> กับหน้าต่างไหมเนี่ยควันมันมาจากไหนกันล่ะเนี่ยฮะ
เปิดที่ดูดควันด้วยเปิดที่ดูดควันด้วยมีใครอยู่ไหมเปิดที่ดูดควันที
โอ๊ยนี่ทำเองสิปะโถ
โอ้ตายจริง
โอ้ย
เอ้ย ทำเองสิ ทำเองเลยไป
นี่
ถ้าเมื่อกี้ไม่ใช่นิว แล้วใครกันนะ
เออนี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเรายังต้องทำอีกพิธีหนึ่งนะ
อะไรเหรอป้า
ใจเย็นสิฟังก่อน สามีน่ะจะต้องแต้มสีแดงที่หน้าผากของภรรยายังไงล่ะเข้าใจไหม เออโทษทีนะนิวกับรากินีน่ะเธอยังไม่ได้แต่งงานกันเธอเข้าพิธีนี้ไม่ได้ แต่ว่าสิทธาน่ะเธอแต่งงานแล้ว แต้มสีแดงที่หน้าผากของอัญญาสิจ๊ะแต้มเลย นี่สิทธาจ๊ะ พร้อมไหม
เออครับเอออะไรเหรอ
แต้มสีแดงที่หน้าผากของอัญญาไงพร้อมหรือเปล่า
เออเออใช่เออใช่ ผมพร้อม
พวกเขา ต้องโดนจับได้แน่
โอ้โหมิตุนนี่มันอะไรกันเนี่ยฉันไม่เคยได้ยินพิธีแบบนี้มาก่อน
ฮะ ในนานี่น่ะเป็นพิธีแบบโบราณเธอน่ะไม่รู้จักหรอก
นี่ไม่มีอะไรแบบนี้สักหน่อยนะ
มีสินี่แต้มสีแดงไงนี่เอานี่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 
นี่
ทำอะไรเนี่ย
จีซูแต้มสิ
เธอนี่ตัวสร้างเรื่องจริงๆเลย
เฮ้ยเงียบเถอะนะ สิทธาตาเธอแล้วนะ แต้มสิ
ทำยังไงดีล่ะ
นี่มิตุนพิธีทาสีแดงน่ะเราจะทำกันหลังจากพิธีพระแม่ทุรคา
หืม ไม่นายนาเราต้องทำตอนนี้เลย
โอ้ โอ้ตายจริงโอ้
โอ้โอ้ตายแล้วโอ้
ใครก็ได้อยู่ทีนี่มันอะไรกันเนี่ยบ้านหลังนี้
ตายแล้ว
เอาไป เอาผ้านี้ไปเช็ดซะ เอาสิ อืม ฉันเช็ดมันหมดแล้ว ไม่รู้ว่าสีแดงนี่มันมาได้ยังไงกัน ขอโทษทีนะ เรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีก ฉันจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้น